สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของบุคลากรในสำนักงาน จัดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมของกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมพึงประสงค์ห้าประการ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่มุ่งเน้นการสร้างพฤติกรรมที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม มักถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการทำงาน โดยเฉพาะในบริบทของการศึกษาและการปลูกฝังคุณธรรมในสังคมไทยและค่านิยมที่ดีงาม คุณธรรมพึงประสงค์ห้าประการ หนึ่ง ความพอเพียง สอง ความมีวินัย สาม ความซื่อสัตย์สุจริต สี่ มีจิตสาธารณะ ห้า มีความกตัญญู ด้านความพอเพียง ดำรงชีวิตอย่างพอเพียงไม่โลภไม่เบียดเบียนผู้อื่น คุณธรรมด้านวินัย ปฏิบัติตนตามกติกาจรรยาบรรณวิชาชีพขององค์กร และสังคมตามหน้าที่พลเมืองดีและเคารพกฎหมาย คุณธรรมด้านสุจริต มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรง ยึดมั่น ยืนหยัดถูกต้องและเป็นธรรม ไม่สนับสนุนไม่ร่วมมือไม่ยินยอม พร้อมต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ คุณธรรมด้านจิตอาสา การให้และเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเขาและสังคม คุณธรรมด้านกตัญญู สำนึกรู้คุณและแสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิด ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และผู้มีพระคุณเช่นบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ เป็นการกระทำแสดงความจริงใจบนหลักความถูกต้อง การนำไปสู่การเป็นคนดี มีคุณธรรม และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ด้วยหลักสามมิติประกอบด้วย น้อมนำหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ได้ดำเนินการส่งเสริมและขับเคลื่อน คุณธรรมจริยธรรมจนเป็นที่ประจักษ์และมีผลการประเมินดังนี้ ผลการประเมินองค์กรของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดพะเยา ระดับการประเมินองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วย ไอ ที เอ ในภาพรวม มีผลการประเมินในระดับผ่านดีด้วยคะแนนร้อยละเก้าสิบเจ็ด ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วย ไอ ที เอ ในการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ โอ ไอ ที มีผลการประเมินในระดับ เอ เอ ด้วยคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย